เดี๋ยวมาดูนะครับการซ่อม Royal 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 เยี่ยว จากมานานมาจึงได้หรือว่าเยี่ยว มันเป็นเสียงไม่ออกดีอะไรอย่างนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นเสียงแตกด้วยอะไรก็ไม่รู้นะครับ พอดีผู้ช่วยเอามานะครับนะ อยู่ที่ศูนย์สาธิตผู้ใหญ่บ้านนะนี่ แกะดูนะครับนะ เครื่องน่ารักมากซีรีส์สามอะไรเนี่ยนะครับ Royal Royal ในส่วนนี้นะครับ เปิดฝาออกมานะครับนะเปิดฝาออกมาก็มาเจอตัวต้านทานที่มันอยู่ในชุดไดตัวนี้นะครับนะ มันดำเลยนะครับ ดำเลย ทีนี้ก็ โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นนะครับนะเสียหายแบบนี้เลยนะครับ มันคงนานมากแล้วนะครับแล้วก็มีการลัดวงจรที่ไหนกันบ้างก็ไม่รู้เหมือนกัน รีเลย์หายไปซะด้วยนะ ไอ ซี ตัวนี้ไม่มีนะครับ อาร์ ตัวนี้ใส่มา สามจุดสาม โอห์มนะ นะครับ เป็นการตัดขา วี อาร์ ตัวนี้ออกแล้วก็ วี อาร์ เอาเอาตัวต้านทานใส่ อืมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับในส่วนที่มันที่พอที่เป็นไปได้เดี๋ยวนี้ก็คงจะต้อง ดำเนินการในส่วนของการเปลี่ยนตัวต้านทานนะ โอ้ โห คงนานมากแล้วนะ กรอบเลยนะครับนะ เสียหายแบบนี้ โอ้โห นะครับ อืม เครื่องนี้อายุนานแล้วนะครับนะ ส่วนมากจะนิยมอยู่ในที่ เรียกอะไรเป็น หอกระจายข่าวนะครับ ใช้งานหอกระจายข่าวนะพวกนี้ นี่ผมยังไม่ได้เปิดเสียงนะครับนะพอดีผม ไปงัดตัวต้านทานตัวนี้ออกก่อนนะเปิดก็คงแหบนะครับ อาการนี้หรือมันจะเป็นควันดำควันอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ วงจรด้านล่างนะครับ เพื่อนดูก็อาจจะไม่ชัดนะครับบังตัวนี้อยู่ นี่นะเพื่อน เห็นตัดลายวงจรหลายจุดเลยนะนี่นะ แต่ก็คงจะไม่เป็นประเด็นอะไรนักหนานะครับก็คงจะต้องเปลี่ยนในตัวต้านทานนั่นแหละนะครับ นี่นะครับนะ ก็เอาตัวต้านทานออกนะครับ ที่มันดำปิดปีอยู่นี่นะครับ เอาตัวต้านทานที่มันอยู่ตรงนี้ ออกนะครับ แล้วจะใส่ตัวใหม่นะครับ รวมไปถึงไดโอดที่มันอยู่ข้างล่างก็จะเอาขึ้นมาข้างบนนะครับ มันก็น่าจะไม่มีอะไรมากมายไปกว่านั้นนะฮะ รวมไปถึงการวัดดูทรานซิสเตอร์ตัวนี้ด้วยนะฮะ การทำงานผิดพลาดหรือเปล่า ไฟทำไมมันต้องแรงมากจนถึงว่าขนาดมันต้องมาดำปิดปีตรงนี้นะ มันก็แปลกเหมือนกันนะพูดถึงนะ <laughs> ปกติมันไม่เคยเห็นว่ามันจะไหม้ดำปิดปีแบบนี้นะ มันเป็นอย่างนั้นนะครับเพื่อนนะ ตัวนี้ผมใส่สิบโอห์มนะครับ เพราะว่าตัวเดิมมันจะเป็นตัวต้านทานเกือกม้าแบบปรับค่าได้นะครับนะ ตัวต่อมานะครับ ตัวตำแหน่งนี้ จะเป็นสามสิบสามโอห์มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสิบโอห์มนะครับ นะครับนะ ก็ใส่เข้าไปนะครับ นะครับ ลายวงจรด้านบนนี้ก็ทำการขูดออกนะครับ ไอ้ดำๆเนี่ยนะ ก็ขูดออกนะครับ ตัวนี้สิบโอห์มนะครับ เวลาใส่ผมจะไม่ใส่ให้มัน ติดกับปริ้นนะครับ เวลามันมันไหม้ดำปิดปีมา มันก็จะไม่ไม่ละลายนะครับ แล้วทีนี้ ตัวนี้ก็คือสามสิบสามโอห์มพอดีผมไม่มีนะ ผมเลยต้องใช้ตัวต้านทานสองตัว เอามาขนานกันให้มันได้ใกล้เคียงสามสิบสามโอห์มนะครับ แต่มันมันไม่มีมันหาซื้อไม่ได้นะครับ เลยใช้หกสิบเก้าโอห์มสองตัวมาขนานกัน ถึงมันจะไม่ใช่สามสิบสามโอห์มแต่ว่ามันก็น่าจะใกล้เคียงนะครับ ถ้าเพื่อนๆหาได้นะครับ ค่าตรงๆก็ใส่เลยนะครับ แต่ของผม มันมันใกล้เคียงอยู่นะมันไม่เป็นไรนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับในกรณีที่เกิดความเสียหายนะครับอันอาจจะเกิดขึ้นว่าตัวต้านทานมันดำนะครับ ตัวต้านทานมันไหม้มันดำนะครับ มันก็มีความเป็นไปได้ที่มันที่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้มันจะช็อตเสียหายนะครับ แล้วก็เฟส เค สามสิบ ตัวนี้เสียหายอยู่นะครับ ซึ่งในเครื่องนี้ก็ตัวนี้ เค สามสิบ ตัวนี้เสียอยู่นะครับ มันก็เลยเกิดการควบคุมแรงดันไฟไม่ได้ ไฟมันก็เลยทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็เลยนำกระแสมาก แล้วก็ส่งมาทำให้ตัวต้านทานเสียหายได้นะครับ เฟส เค สามสิบ นะครับ หน้าตานะครับ หน้าตาของเฟส เค สามสิบ ก็เหมือนเหมือนกันกับทรานซิสเตอร์นะครับ เหมือนกับ ไอ ซี สามขา เหมือนกับอะไรในตัวถังเดียวกันนะครับนะ เราจะไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับ ว่าเป็น MOSFET ว่าเป็นเฟสหรือว่าเป็น เอส ซี อาร์ หรือว่าเป็น ฉะนั้นแล้วเราต้องดูเบอร์นะครับนะ พวกนี้อะไร พวกนี้ดูที่เบอร์นะครับ ตัวนี้ เค สามสิบ นะครับ เป็นเฟสนะครับ แล้วนะครับไหนๆเห็นไหมใส่ R ใส่อะไรเข้าไปนะครับ เฟส เค สามสิบ ก็ใส่เข้าไปนี่ครับ
เอาเด้อบัดมันเกิดกันเบบีกำลังปงนอคนบัวสาวบุญเชิญบ่มีผัวจิตใจตายดอก
เป็นอะไรอะลูก
หมูมอมขั้นปากถึง
ในส่วนนี้นะครับ วี ยู เสียอยู่เนี่ยไฟกระพริบก็คงจะไม่ต้องได้ไปซ่อมนะครับตัวนี้ ไอ ซี มันเสียนะครับพบบ่อยนะครับตัวนี้ ไม่มีความประสงค์จะซ่อมนะครับสำหรับผู้ใช้นะครับ
ว่าปากันลุมปนบักหน้าแดงดอกตาแดงจังสีโพนั้นมีแหงอยู่ไปนั้นนำบาน เดี๋ยวนี้เพิ่นว่าแกมันเคยเลยเคยบ่ลงนั้นคน
ก็เสร็จแล้วนะครับในในส่วนของเจ้าแอมเครื่องนี้นะครับนะที่ R ไบอัดมันไม่ดำปิดปีนะครับนะ
จอนเคยบ่ลงนั้นแม่
มันเกิดจากในส่วนของเฟส เค สามสิบ นะทำงานผิดพลาดไปแล้วทีนี้ไฟไบอัดมันก็เยอะนะครับนะไฟไบอัดมัน มันควบคุมไม่ได้ทันเตอร์หนึ่งศูนย์หกหนึ่งทำงานเกินพิกัดเนี่ยส่งไฟออกมาเยอะจนเกินไปเลยก็ทำให้ แรงดันเนี่ยมันไปที่ตัวต้านทานสองตัวนะครับนะ ตัวต้านทานสองตัวนั้นค่าสามสิบสามโอห์มกับสิบโอห์มนะครับต่อขนานกันอยู่นะครับ
ไอ้กะเรามามีทอง
ในส่วนนี้นะครับผมไม่มีสามสิบสามโอห์มเลยใช้หกสิบแปดโอห์มสองตัวขนานกันค่าใกล้เคียงนะไม่เป็นไรนะครับใช้ได้คือเก่า
แต่พายนั้นลูกน้อยมาตอนอยู่อยู่เรือน
ค่าความต้านทานทรานซิสเตอร์อาจจะใกล้เคียงเทียบเคียงได้นะครับเป็นบางวงจรนะครับแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับบางบางวงจร บางภาคต้องใช้ ในส่วนของค่าอุปกรณ์ที่ตรงตามวงจรเป๊ะเลยนะครับแต่ตัวนี้ดิ้นได้นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีปัญหานะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ตัวนี้ก็จบแล้วนะครับนะในส่วนนี้ไฟ วี ยู ก็คงพอแล้วไม่ได้ซ่อมนะครับจบแค่นี้นะปิดฝาแล้วนะครับ ก็คงจะต้อง รอเจ้าของเครื่องมารับ ประกาศเงินเยียวยารอบสอง ในส่วนของ โควิดนะครับเอายังไงช่างวิทย์ เลิงนกทาต้องจากไปเนี่ยพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ผู้ชายใส่ตุ่มหูรอบลงผงมันส่งที่บนบาดี